สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 นะครับ ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Song3672 ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พี่2นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังเรื่องคืนยุติธรรม <laughs> เพิ่งมีโอกาสมาได้นั่งทำแบบสงบสงบนะครับ ก็จริงๆมันมีคลิปหนึ่งแล้วไปก่อนหน้านั้นเป็นความรู้สึกหลังดูนะ แต่ว่าเพิ่งเจอว่า เสียงมันคอกแคกคอกแคกไปหน่อยมันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะ แล้วก็ถ้ามี feedback อะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ให้รู้กันได้นะ ผมจะได้กลับมาแก้ไขนะครับ สำหรับวันนี้คืนยุติธรรมเนี่ย เราจะมาพูดกันในเรียกว่ารายละเอียดลึกขึ้นชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับหนังเรื่องนี้ ก็ผ่านไปเกือบๆจะ1อาทิตย์แล้ว ถือว่ากระแสค่อนข้างคือคำชมน่ะดูน่าจะได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามีทั้งฝั่งนักวิจารณ์ที่เขาชอบกับนักวิจารณ์ที่เขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าเสียงค่อนมาทางชอบซะเยอะสำหรับหนังเรื่องนี้ ขอเกริ่นนิดนึงแล้วกันเพราะว่า มีผู้ติดตามคลิปเราบางท่านน่ะอยากจะให้เราเกริ่นเรื่องก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ งั้นเลยเดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเข้าสู่ช่วงเนื้อหา กันนะ สำหรับคืนยุติธรรมเนี่ยเป็นหนังที่อยู่ในหมวดหมู่ของแอคชั่นชีวิตและก็ระทึกขวัญความยาว 89 นาทีนะครับ วันที่เข้าฉายก็คือเมื่อ 12 สิงหาคม 2020 ที่ผ่านมา วันแม่แห่งชาติปี 63 นะ ผู้กำกับก็คือคุณกัณฑ์ปวิตร ภูวดลวิศิษฏ์นะครับ คุณนักแสดงก็คือคุณก๊อต จิรายุตันตระกูล คุณรามาวดี นาคฉัตรีนะครับ ชื่อเดิมก็คือรามาวดี คุณปูเป้สิริสุขะนะครับ แล้วก็ณัฐธิดาดำรงวิเศษพาณิชย์ ศิลป์รุจิระวณิช แล้วก็คุณเกียรติกิจเจริญนะครับ รับชื่อภาษาอังกฤษในหนังเรื่องนี้ที่ใช้ก็คือ Nemesis กำกับภาพยนตร์แล้วก็จัดจำหน่ายโดย M Picture สำหรับเรื่องย่อ มานพ ก๊อต จิรายุตันตระกูล ชายหนุ่มผู้มีอนาคตอันสดใส ทั้งเรื่องการงานและความรัก และกำลังจะแต่งงานกับดวงใจ แต่อนาคตของเขากลับต้องพังทลาย เมื่อดวงใจโดนเจ้านายที่ชื่อสิทธิชน กิ๊กเกียรติกิจเจริญข่มขืน ทำให้มานพโกรธแค้น จึงไปทำร้ายสิทธิชนที่บริษัท นำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อสิทธิชนพลั้งมือยิงดวงใจตาย ส่วนมานพได้รับบาดเจ็บสาหัส และตื่นขึ้นมาพร้อมกับตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าภรรยาตัวเองจนเขาต้องติดคุก หลังจากออกจากคุกเขาได้พบกับการดา ปูเป้ รมาวดี นาคชตรี จิตแพทย์สาวที่อาสาเข้ามาเยียวยาอาการป่วยทางจิตใจของเขา แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเธอกลับค้นพบว่ามานพอีกคนที่เธอไม่รู้จักที่ลุกขึ้นมาตั้งตนเป็นศาลเตี้ยทวงความยุติธรรมแก่สังคมด้วยความรุนแรงในทุกค่ำคืน ยิ่งค่ำคืนล่วงเลยความรุนแรงก็ยิ่งทวีความโหดเหี้ยม จนกลายเป็นการนองเลือดและนำไปสู่ความจริงปริศนาที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด ใครสนใจหนังแนวนี้ไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ <laughs> เนื้อหา ที่โรยไว้ในเมเจอร์ดิ <laughs> นะ สำหรับโรงหนังตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ก็จะครบอาทิตย์แล้วเนาะ มีทั้งเมเจอร์และ SF เลยเนาะ นี่ดูรายละเอียดรายภาพยนตร์หน่อยนี่นะครับ นี่คือพระเอกของเรานะครับ คุณก๊อต จิรายุนะ นี่คุณปูเป้รามาวดีศิริสุขะ อุ๊ยตายผมยังจำชื่อเดิมอยู่เลย เธอแต่งงานแล้วนะครับ แล้วก็นามสกุลเป็นนามสกุลปัจจุบันนะ นี่เป็นตากล้องของเรื่องนะครับ จริงๆมีน้องผู้หญิงด้วย แต่มุมนี้มองไม่เห็นน้องนะ นี่ จิรายุทธตันกูลนะครับ รมาวดีนาคชตรี ณัฐธิดาดำรงวิเศษพาณิชย์ ศิลป์รุจิวณิช นี่ แล้วก็คุณซูโมกิ๊กครับ นี่คุณอันนี้จำได้นะ เด็กรุ่นใหม่รู้กันหรือเปล่าว่าซูโมกิ๊กชื่อมาจากอะไร <laughs> นะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ย มาพูดถึงในด้านของงานผลิตกันก่อน งานผลิตเนี่ยต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ เป็นหนังไทยนะครับ ที่มี production คือได้ตามมาตรฐานหนังไทยทั่วไปเลยแหละ มาตรฐานที่หมายถึงว่ามาตรฐานที่ดีนะครับ ไม่ได้ประเภทสุกเอาเผากินนะ เพียงแต่ว่างานภาพหรือว่างานที่ นำภาพออกมานำเสนอเนี่ย อย่างเรื่องนี้เนี่ยเขา ใช้มุมมองกล้องที่ค่อนข้าง ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีมุมกล้องที่เป็นลักษณะมองจาก กล้องวงจรปิด มองจากกล้องมือถือ มองจากกล้อง DSLR อะไรพวกนี้ ซึ่งแบบทุกกล้องนำมาใช้ในหนังหมดเลยนะครับ รวมถึง ภาพกล้องที่ใช้ในการทำภาพยนตร์ด้วยก็ปนกันมานะครับ เพราะฉะนั้นหนังมุมมองหนังในเรื่องนี้จะอยู่ในมาตรฐานที่เรียกว่าค่อนข้างได้มาตรฐานหนังไทย มีส่วนห่วยไหม เท่าที่ดูจากงานนะ เขาค่อนข้างเลือกมาพอสมควรแล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ไม่ได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลิศอะไรอย่างเงี้ย ภาพก็จะแบบนำเสนอแบบไทยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวแสดงดารานักแสดงนะครับ เมื่อสักครู่นี้ เห็นสี่ท่านนี่หน้าตาชัดๆนะคุณจิรายุตันตระกูลคุณก๊อตนะครับสำหรับผมเองที่ผมจำได้แม่นๆเนี่ยก็คือ จอมขมังเวทรู้สึกน่าจะเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมเห็นแกเล่นมั้ง ในเรื่องนั้นจอมขมังเวทแกเล่นเป็นฝ่ายร้ายอ่ะ ผมจะรู้สึกว่าแกแบบ over acting อ่ะนะครับเรื่องนั้นนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเพราะการตัดต่อของเรื่องนั้นหรือเปล่าที่ทำให้แก ดูโอเวอร์ไปอะอะไรเงี้ยมันอาจจะมีซีนที่มาก่อนหน้านั้นที่แบบค่อยๆไต่ระดับมาอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ถูกเอามาฉายในหนังไงมันก็เลยกลายเป็นแบบ ไอ้เรื่องนั้นน่ะโห มันเวอร์อะอะไรเงี้ย ผมก็จะรู้สึกว่ามันล้นๆไปอะไรเงี้ยนะครับ พอมาดูหนังเรื่องนี้เริ่มจาก trailer ก่อน trailer เนี่ยผมเห็นแบบขึ้นซีนมาเนี่ยพี่แกอารมณ์มาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเหมือนแบบต่อจากหลังเรื่องจอมขมังเวทเลยครับผมก็รู้สึกว่าโหมันจะเวอร์อะไรขนาดนั้นไม่ต้องอินขนาดนั้นก็ได้ไหม อะไรเงี้ย เอาธรรมชาติหน่อยดีไม่ต้องอินไม่ต้องเวอร์ไม่ต้องล้นล้นน่ะมันล้นน่ะขนาดอยู่ในทอหนังใน teaser แล้วนะ แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปดูหนังจริง เฮ้ยผมชอบเลยครับ ชอบการแสดงของคุณก๊อตจิรายุในเรื่องนี้นะ เหมือนกับว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยมันค่อยๆเดินมาตาม step ครับ พอดูไปสักพักหนึ่งเราจะเข้าใจว่าทำไมในซีนที่มันออกไปใน trailer นั้นน่ะ เขาถึงสเปซเรียกว่า inner ล้นมาขนาดนั้นนะครับถ้าเราดูตามหนังเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันล้นครับมันพอดีมากแล้วมันโอเคทุกอย่างเพียงแต่ว่าการตัดต่อของ trailer เนี่ย มันทำให้แบบ ความรู้สึกอยากดูแบบธรรมชาติเนี่ยมันลดลงไงเพราะจังหวะตัด นี่นะครับ มาคุยกันถึงคนที่สองบ้าง คุณการดา <laughs> ไอ้โทษทีหมอการดาครับคุณละมาวดีนาคชตรีนะครับคนเนี้ยสวยมาตั้งแต่สาวๆแล้วนะตอนนี้เขาก็แบบ อายุก็ไม่น้อยแล้วเนาะก็เป็นคุณแม่คนได้แล้วครับถึงถูก casting มาในหนังเรื่องนี้แก ผมว่าตอนเขาเลือกตอน ผู้กำกับหรือว่าทีมงานเขาไปเลือกตัวละครนี้มาก็โอเคนะ การแสดงของเธอ อาจจะเป็นด้วยว่าบางครั้งเป็นดาราเป็นละครดาราละครเก่าไงมันก็เลยจะติดแบบ อารมณ์เหมือนละครละครไปนิดนึงแต่ถามว่าพอมาอยู่ในหนังแล้วเป็นยังไงบ้าง จริงๆมันมีเหตุผลที่เธอเป็นอย่างนั้นในหนังนะครับและเธอก็แสดงได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องโทษ ว่า ดารา แสดงไม่ดีนะครับ จริงๆคือมันเป็นไปตามบทครับ <laughs> เพียงแต่ว่าจังหวะการตัดต่อหรือการส่งรับอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่มันไปลงเป็นแผ่นหนังออกมาแล้ว แล้วถัดลงมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนดูละครอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนน้องคนถัดไปครับณัฐริดาดำรงวิเศษพาณิชย์ คนนี้เป็นดาราใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็คุ้นๆหน้าอยู่จริงๆน้องเขาสวยนะ ตอนแรกๆออกมาเนี่ยผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลย คือสวยแต่แบบบุคลิกก็แบบ แต่ว่าตอนที่ พอซีนบู๊เนี่ยครับ แล้วมันได้ออกแอคชั่นออกนู่นออกนี่ครับ เฮ้ย ดีเลยน้องน้องครับ น้องไปเป็นดารานักบู๊คนใหม่ของวงการประเทศไทยเถอะนะครับ มันดูดีมากอ่ะ ก็แบบแหม ไอตอนซีนที่ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรเนี่ย มันก็จะแบบ เฮ้ย อะไรนะไม่ทำอะไรเดี๋ยวไม่ค่อย อะไรเลยอ๋อสวย ไม่ได้แต่งหน้าด้วย มันก็จะแบบดูเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่น้องคนนี้ก็ถือว่าแสดงดีครับ แล้วก็อีกคนนึง คุณศิลป์รุจิราวนิชนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผมเห็นหน้าแกจากในรายการทางทีวีครับ ตลกหกฉาก ตลกหกฉากเนี่ยก็คือแบบมันจะเป็นเรื่องหัวเราะสั้นๆใช่ไหมแล้วมาซีนต่างๆผมเห็นคนเนี้ย แต่ทีนี้ผมก็ไม่คิดว่าแกจะมาลงในหนังเรื่องนี้ไง ปรากฏว่า ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแกไม่ได้เป็นคนหล่ออะไรมากมายถูกปะแกก็จะเป็นอารมณ์แบบเหมือน support character อะไรเงี้ย มันไม่น่าจะโดดเด่นน่ะ แต่ปรากฏว่ามันก็มีซีนที่มันดีๆออกมาด้วยนะ จริงๆถ้าไม่เอาแกมาเล่นก็ไปหาพระรองหน้าหล่อๆสักคนมาก็ได้อะไรเงี้ย แต่มันก็จะดูไม่สมจริงไง เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าประเด็นนี้ผู้กับ ทีมงานเขาก็เลยเลือก คุณคนนี้มาเป็นตากล้องของเรื่องนะครับ ก็ถือว่าเกิดนะ มันมีซีนดีๆ แล้วก็ไอ้ที่มันโอเคโอเคออกมาด้วยอ่ะ โอเค พูดถึง production ไปแล้ว พูดถึง cast ไปแล้วตัวละคร ก็มาพูดถึง งานดนตรีงาน sound ก็โอเคนะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ว่ามันก็ support ตัวเรื่องได้ดีนะครับ sound นี่คือ โอเคอ่ะ อ๋อ นึกออกแล้ว มันมีเพลงที่เป็นเพลงที่ชื่อว่ายุติธรรมนะครับ เอามาทำเนี่ย ก็โอเคนะ ฟังรู้สึกคล้ายๆคาราบาวเลย <laughs> แต่เขาเนื่องจากหนังเรื่องนี้ผมว่ามันไม่ได้โปรโมทอะไรมากนะ หรือว่าเพราะมันเลื่อนมาเยอะก็เลยโปรโมทไม่ทันก็ไม่รู้นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีรายละเอียดลองหาฟังใน YouTube กันดูนะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องมาพูดถึงกันในคืนยุติธรรม เนื้อหา คืนยุติธรรมเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าคุณต้องการจะไปดูเป็นหนังแอคชั่นเนี่ยผมไม่แนะนำให้เข้าไปดูนะ ถ้าคุณคาดหวังแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าคุณไปดูหนัง thriller สอบสวน สืบสวน ลึกลับอะไรประมาณนี้ผมจะแนะนำให้คุณไปดู เพราะว่าบอกเลยว่ามันมีคนที่เข้าไปดูด้วยความที่คิดว่า เฮ้ย มันจะต้องเป็นแอคชั่น โอ้โห เปิดมา3นาทีแล้วตีนกระจาย ตุ้ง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 ไปยันจบ ไม่มีครับ คุณผิดหวังแน่ๆนะ อย่าไปตั้งความหวังแบบนั้น เพราะถ้าไปตั้งความหวังแบบนั้นแล้วคุณจะดูหนังไม่สนุกไง แต่ถ้าคุณชอบ thriller สืบสวน สอบสวน หนังเรื่องนี้ทำได้ดีเลย แล้วคุณแปลกใจไหมว่าทำไมบรรดานักวิจารณ์นะครับ เขาถึงมาชมหนังเรื่องนี้กัน อวยกันจังเลย อวยอวย ใช้คำว่าอวยอวยเลยนะ ตั้งแต่หนังออกฉายมา คือของดีมันก็ต้องดีอะครับ เราก็ต้องบอกว่ามันดี มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่อย่างน้อยมันดีมาตรฐานค่อนข้างชัดเจน ในระดับหนังไทยด้วยกันไง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ พล็อตดีๆ เนื้อเรื่องดีๆ แล้วก็การทำงานที่มันโอเคเนี่ย อยู่ในมาตรฐานที่แบบเกิน 80 ไปจนถึง 90 95 ได้เนี่ย หนังไทยมันมีไม่เยอะอะครับ เพราะว่าหนังไทยในตลาดตอนนี้นะ มันจะมีส่วนใหญ่ที่ทำรายได้ดีก็จะเป็นหนังประเภทแบบ ตลก ตลกนี่คือต้องออกแนว LGBT ด้วยนะ แล้วต้องเอาขวัญใจในตลาดมาด้วย ถึงจะรายได้ดี บ้านเราเป็นอย่างนั้น บางทีเขาก็จัดหมวดหมู่ไปแบบ เอา LGBTQ มาล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบถามว่ามันเป็นการบูลลี่หรือการหยามหรือเปล่าจริงๆก็ไม่นะ แต่แบบเหมือนกับว่าคนไทยเราชอบดูหนัง เฮฮาปาร์ตี้สนุกเบาสมองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในตลาดมันก็เลยมีแต่หนังแบบนั้นมาไง บางทีเราเข้าไปดูเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าโหมาตรฐานหนังไทยนี่มันไปไม่ถึงหนังฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงทั่วไปนะ แต่สำหรับหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังในการก้าวไปสู่ อินเตอร์ได้ เหมือนหนังดีๆหลายเรื่องที่ น่าจะมีการรีเมคและเอาไปทำในเวอร์ชั่นของ International ได้นะครับ หรือไปทำรายได้ได้ดีเนี่ย อย่างฉลาดเกมโกงเนี่ย ฉลาดเกมโกงเนี่ยในไทยทำเงินได้ไม่เยอะนะ แต่ว่าไปทำเงินที่ต่างประเทศได้เยอะมาก หนังเรื่องนี้ถ้ายึดพล็อตเป็นหลัก มันมีทางเป็นไปได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปขายกันได้ไกลขนาดไหนนะครับ เพราะว่าอย่างในไทยเราเนี่ยหนังเรื่องนี้ก็เลื่อนมาเลื่อนเลื่อนมาหลายรอบแล้ว สาเหตุที่เลื่อนเพราะอะไร เพราะว่าช่วงที่ฉายก่อนที่เกิดเหตุการณ์โควิดนะครับ มันดันไปชนกับ เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่โคราช มันก็ทำให้ตอนนั้นเรียกว่าทีมงานเขาก็จะต้อง ตัดสินใจนะ แล้วเขาก็ตัดสินใจเลื่อน ซึ่งถามว่าถูกไหมก็ถูกแหละ ก็ดีแล้วล่ะ ปรากฏว่าพอจะมาฉายช่วง ปีที่ผ่าน ต้นปีที่ผ่านมา ไปเจอโควิดอีกครับ เลื่อนครับ สุดท้ายเพิ่งมีโอกาสได้มาฉายตอนเนี้ย มันก็น่าเห็นใจคนทำเขาอยู่อะนะ <laughs> เพราะว่าเครดิตมันขึ้นปี 2019 ไง ก็เลย อ้าว หนังปี 2019 เลยเนี่ย จริงๆก็คือรอตั้งท่ามาตั้งนานแล้ว แต่มันไม่ได้ฉายสักที มาฉายรอบนี้ ดันไปคล้ายๆกับหนังอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง อันฮิงครับ <laughs> มีทางด่วนอะไรเหมือนกันเลย ตอนผมเข้าโรงผมก็ขำๆอยู่ เฮ้ย เราก็งงหนังเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กลับมาที่ความดีงามของหนังนะครับ ความดีงามของหนังก็คือพล็อตเนี่ย กับการดำเนินเรื่อง แล้วก็ความตั้งใจการทำงานและรายละเอียดเนี่ย มันดีนะ ดีมากหนังเรื่องนี้ ข้อไม่ดีก็คงจะมีอย่างเดียวตรงที่ว่า ถ้าคุณ คิดว่า คุณจะ มาดูหนังในลักษณะของการแอคชั่น เกือบทั้งเรื่องอะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนดู Fast อารมณ์เหมือนดู หนังตีกันอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้อย่างนั้นไง คุณจะต้องแบบค่อยๆไล่อารมณ์ ค่อยๆละเมียดไปสักพักหนึ่ง ค่อยๆทำความรู้จักตัวละคร ปื๊ด ค่อยๆดูว่าเฮ้ยไอ้แก๊งนี้มันทำอะไรกันวะ ตอนแรกก็จะงงๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอเราตามเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเริ่มเห็นความจริง เราจะเริ่มเข้าใจแล้วอ้อไอ้คนนี้อย่างนี้ ไอ้คนนี้อย่างนี้ ไอ้พระเอก ทำไมใน trailer มันดู เพี้ยนเพี้ยน แล้วอยู่ๆมันก็ไบโพล่าขึ้นมา มันเป็นอะไร มันมีสาเหตุตรงไหน หนังทำตรงนี้ได้ดีครับ แล้วจังหวะหนังก็ไม่ได้ทำให้ง่วงนะ เพียงแต่ว่าแอคชั่นมันยังไม่ได้มาแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้น เลยเน้นย้ำว่าอย่าเข้าไปดูแอคชั่นนะ ว่าถ้าคุณคาดหวังว่าคุณจะเจอแอคชั่น คุณก็จะผิดหวังไง นะครับ นี่เป็นภาพโปรโมทเมื่อตอนช่วงกุมภาก่อนโควิดนะ หนังเรื่องนี้ดีครับ สนับสนุนให้ไปดูกันนะ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสสนับสนุนหนังไทย ก็ไปช่วยกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าหนังเรื่องนี้จะทำรายได้ไปได้แค่ไหนนะครับ ต่อให้ นักวิจารณ์เขาชื่นชมกันออกสื่อเยอะมาก ใช้คำว่าเยอะมากนะ เพราะว่า สมมติมีอย่างดูใน YouTube นี่ก็ได้ จริงๆสื่อใหญ่อื่นก็มีนะ แต่ใน YouTube เนี่ย ประมาณสัก 80% น่ะ ชมหนังเรื่องนี้อ่ะ ซึ่งปกติเขาก็จะด่านู่น ไม่ใช่ด่านู่น อย่าใช้คำว่าด่า มีตินู่น ตินี่ ตินั่น อะไรเงี้ยนะครับ เยอะแยะ แต่ปรากฏว่า สำหรับหนังไทยเรื่องนี้ทุกคน ใช้คำว่า 80-90% เลย พร้อมใจกันอวยแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้อวยเฉพาะค่ายหนังที่เอามาฉายด้วยนะ เขาอวยในคลิปเลย คุณลองไปนั่งดูได้นะ มีที่ไม่ถูกใจเหมือนกัน ที่ไม่ถูกใจก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจคิดว่าอยากจะเห็นแบบนึงไง อยากจะเห็นเป็นแอคชั่น ไม่ต้องมาพูดกันมาก มันจะเตะต่อยกันอย่างเดียว ปุ้งปังปุ้งปังอะไรเงี้ย พอไปถึงจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นหนัง thriller นะ แอคชั่นมีเหมือนกัน มี ซีนแอคชั่นผมก็ว่าก็โอเคนะ แค่ มันอาจจะไม่ได้ถึงใจเหมือนหนังฝรั่งของใครหลายคนแค่นั้นเองนะครับ คุณอุ๋ยนนทรีแกเป็นโปรดิวเซอร์งานนี้ให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้น ก็กลั่นกรองกันมาพอสมควรนะ ก็ ในฐานะที่ผมเป็นคนดูหนังนะ ผมก็ค่อนข้างดีใจว่าเฮ้ยโหประเทศเรามี หนังแบบนี้ออกมา แล้วก็อยากจะให้มันไปได้ไกลๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ อยากให้ไปขายต่างประเทศด้วย แล้วอยากให้มี ต่างชาติเข้ามาซื้อไปรีเมคมากๆเลย เหมือนอย่างหนังไทยเลยเลือกที่ทำได้นะครับ ถ้าพูดถึงรีเมคอะส่วนใหญ่ผมจะเห็นจาก GTH GDS ประมาณเนี้ย ที่มีมาซื้อแล้วไปทำจริงๆจังๆเลยเนี่ยมี อันนี้ก็เป็นอีกความหวังหนึ่งเชียร์ครับ แล้วก็อยากจะให้ขอกอเกิดดาราใหม่ๆนะ ขึ้นมา กับหนังด้วยนะครับ ขอให้ได้ไปได้ไกลๆนะ <laughs> คุณอุ๋ยนนทรีนะ ไม่ตากล้อง ส่วนคุณก๊อตนะครับ ขอให้มีผลงานถัดๆไปนะ งานนี้ดีมาก ดีกว่าที่คิด ดีกว่าเห็นในทีเซอร์เยอะแยะเลย ขอชมครับ ชอบสุดๆนะครับ ไม่ต้องล้นครับ เอาขนาดหนังเรื่องนี้มันดีอ่ะ มันเป็นบุคลิกที่แบบคนน่าจะชอบอ่ะนะ ลองถามคนอื่นดูก็ได้ ไปถามช่องอื่นดูก็ได้นะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Song3672 วันนี้คุยซะยาวเลย อัดอั้นตันใจนะ ไม่ได้เจอกันหลายวัน มีอะไรแนะนำสามารถแนะนำได้นะครับ แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปที่คุณถูกใจนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมากด Subscribe ให้หน่อยนะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยก็ได้ เพจ Facebook มีนะครับ Song3672 SONG เลข3เลข6เลข7เลข2 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีลาไปก่อน ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ